คนของฉันถ้ามันมีขึ้นมา หรือเกิดว่าฉันให้ไปคงดี ดันเธอได้ยินดันไปรู้ฉันก็แค่คนหนึ่งที่ใครต่อใครไม่ต้องการ ต่อให้พูดไปก็คงไม่ได้อะไร ยังไงตอนนี้ฉันไร้ทางไป แต่เธอได้ยินดันไปรู้ฉันก็แค่คนหนึ่งที่ใครต่อใครไม่ต้องการ อยากรู้ทำไมต้องทำให้ใจฉันเจ็บด้วยการกระทำที่บาดไปลึกถึงหัวใจ ใจฉันตอนนี้แบกรับมันไม่ไหว คำขอโทษที่เคยใช้เหมือนเวทมนต์ ในตอนนี้กลับไม่ช่วยอะไร หรือว่าความจริงที่เธอต้องทำลายกันนั้นอันที่จริงมันมีตัวฉันเป็นต้นเหตุและสมควรโดนแบบนี้เลยใช่ไหม ก็แค่อยากมีชีวิตเหมือนใครใคร คนอย่างฉันทำไม่ได้เลยสินะ ช่วยพูดมาที ขอโทษไปเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงเธอเลย ขอโทษไปเท่าไรก็ไม่ดีอะไรขึ้นเลย ขอโทษไปเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงเธอเลย ขอโทษไปเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงเธอเลย อยากขอให้วันพรุ่งนี้นั้นไม่มีจริง วันวานก็เป็นแค่ภาพลวงตา สภาพของฉันในตอนนี้คงดูน่าเวทนา วอนใครสักคนช่วยฉันที แต่แค่ต้องการให้ฉันนั้นเป็นคนเลวโดยที่ไม่มีแม้แต่ข้อแย้งหรือใดๆ ก็ไม่จำเป็นต้องสนกันได้ไหม ถ้าแค่ให้ฉันต้องคนนี้เรื่อยไป ก็ไม่ใช่เรื่องยากไปหรอกนะ แต่ว่าทำไมภาพเหล่านั้นที่ฉันโยนทิ้งไปมันยังคงกลับมาหาอยู่เลยล่ะ ดูเหมือนจะมาได้แค่นี้ใช่ไหม ก่อนฉันจะลาลับไปขอทีละ อาที่พูดเมื่อกี้คือเราเล่นนะ ช่วยลืมไปที
แล้วเรามาเจอกันในความเจ็บช้ำที่ที่มันมีแค่ฉันเพียงลำพังคอยจำซ่อนแผลเต็มไปทั่วใจวิธีแก้ไขแอบซ่อนไว้ภายในแต่ความปีศาจน้อยนั้นยังคงทิ่มแทงงั้นจะตอบแทนด้วยจดหมายลาตายว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ แล้วเรามาเจอกันในความเจ็บช้ำที่ที่มันมีแค่ฉันเพียงลำพังคอยจำซ่อนแผลเต็มไปทั่วใจวิธีแก้ไขแอบซ่อนไว้ภายในแต่ความปีศาจน้อยนั้นยังคงทิ่มแทงงั้นจะตอบแทนด้วยจดหมายลาตายว่าฉันรักเธอสุดหัวใจ
อยากรู้ทำไมต้องทำให้ใจฉันเจ็บด้วยการกระทำที่บาดไปลึกถึงหัวใจ ใจฉันตอนนี้แบกรับมันไม่ไหว คำขอโทษที่เคยใช้เหมือนเวทมนต์ ในตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไร หรือว่าความจริงที่เธอต้องทำร้ายกันนั้นอันที่จริงมันมีตัวฉันเป็นต้นเหตุและสมควรโดนแบบนี้เลยหรือไง ก็แค่อยากมีชีวิตเหมือนใครเขา คนอย่างฉันทำไม่ได้เลยสินะ ช่วยพูดมาที ขอโทษไปเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงเธอเลย ขอโทษไปเท่าไรก็ไม่ดีอะไรขึ้นเลย ขอโทษไปเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงเธอเลย ขอโทษไปเท่าไรก็ไม่ดีอะไรขึ้นเลย ขอโทษไปเท่าไรทำไมไม่ดีมันเลย ขอโทษไปเท่าไรไม่ดีมันเลยหรือไง ขอโทษไปเท่าไรทำไมไม่ได้ยินมันเลย ขอโทษไปเท่าไรทำไมไม่ได้ยินมันเลย ตัวตนของฉันถ้ามันไม่มีขึ้นมา หรือเกิดว่าฉันหายไปคงดี ดันไปได้ยินดันไปรู้ฉันก็แค่คนหนึ่งที่ใครต่อใครไม่ต้องการ